ได้ครับได้
นี่มาให้ฟันใส่ก็
โหนี่
บางๆเลยอ่ะ
คุณฟาน นี่นี่นี่ยังไม่ได้ใช้ไม่ต้องห่วงยังไม่ได้ใช้ ไหนคุณ
สีสีนี่สุดยอดจริงเนี่ย
เอ
เออ
ที่จริงนะก็
อ
เข้าทานนะคะ
ตอนที่ผมใส่ผมก็ใส่อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยเก๋นะเหมือนเด็กอาร์ตเนี่ยพวกเด็กอาร์ตเนี่ยเออ
แล้วใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้าม
เออ
เออแล้วเสื้อกล้าม
แต่ที่จริงมันต้องใหญ่กว่านี้หน่อย จะพอดีหน่อย
อุ้ย
ไม่มันเท่านี้แหละแต่ตอนนี้เราโตขึ้นแล้วไง
มันมันเดิม
มันเท่าเดิม
เนี่ยเนี่ยป๋าขอลองหน่อยได้ไหม ป๋าใส่เนี่ยป๋าอยากจะบอกว่า
ป่านี่ไม่ต้องมัดเลยเนี่ย
เออน่าเลยเปี้ยเลย
โอ้โห นี่นะป๋าก็เลยจะบอกว่าใส่แล้วจะเหลือที่ให้มัดหรือเปล่าเนี่ย
นึกว่าใส่ยางยืดไปแล้ว
นี่นึกว่ากระสอบข้าวเนี่ย
นะ ป้าคนไม่ใช่กระสอบข้าวสาร เนี่ยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำฟานไม่อาบน้ำก็แม่ฟาน เอาได้อยู่นะเอาได้อยู่นะแต่ว่ารอยจีบแทบไม่เห็นเลยเนาะ รอบแต่คงเหลือเยอะเลยเนาะ
เออ
เป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่มีทรงเลยเนาะ นุ่งเป็นไหมจ๊ะที่รัก
เคย
ที่รักเรียก
นี่
ที่รัก
สนิทสนมไหม
น้องแพนเคยนุ่งไหม
แพนเคยใส่ตอนในฉากค่ะต้องใส่อาบน้ำเนี่ยแหละแล้วก็แบบว่าต้องเอาต้องเอาเชือกฟางมาพันไว้ก่อนรอบนึงแล้ว
คล่องไหมคล่องไหม
อืม
ก็ค่อยเอานี่ทบลงมามันถึงจะอยู่
อ๋อกันหลุดกันหลุด
เออ
ไม่งั้นหลุดแน่นอน
อ๋อถึงว่าเอ๊ะ
เหน็บเหน็บ
อ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งคุณฟานี่ข่าวว่า
ค่ะ
เคยฝากพี่เลี้ยงซื้อกองยาวด้วยฮะ
อืม
อ๋อใช่ครับครับ
เพราะอะไรครับ
คืออยากได้กองยาวไม่รู้ทำไมตอนเด็กๆอยากได้
ชอบ
ชอบมันยังไงทรงมันหรือว่าเหมือนหรือมันท่าทางมันสนุก
ถ้าถ้าทำมันสนุก
อ๋
จริงๆตอนเด็กชอบมาก
แล้วยังไงแล้ว
อ
เลยต้องฝากเขาซื้อรู้สึกเขาจะเอามาไม่ได้อะเพราะมันใหญ่มั้งเขาจะ
ใหญ่
อ๋อขึ้นบขสมาไม่ได้
แบกมา
สรุปก็คืออด
อีก
แล้วแล้วตอน
ใช่
ไม่ขอน้ำฝนซื้อให้นะฝน ฝนวาเลนไทน์นี่นะตอนนี้ได้เลยซื้อซื้อกองยาวบ้านหน่อย
แล้วตอนนี้พี่เลี้ยงยังอยู่ปะคะ
พี่อะไรของคุณเนี่ย
พี่แฮนอะไร
พี่แอนพี่แอน
พี่แอนนี่ไม่อยู่แล้วครับพี่แอนนี่เขาเขาเลี้ยงลูกคือลูกเขายังเด็กอยู่นะครับเขาก็เลี้ยงเลี้ยงลูกแล้วก็ไป
ค่ะ
ครับ
หางานทำแล้วส่วนพี่แดงเนี่ย
อ๋อ พี่แดง
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ไหม
อาทีนี้มาเรื่องน้องแพนบ้าง
อ่าน้องแพนบ้าง
น้องแพนนี่ก็ยังเป็นหนูน้อยอยู่เลยเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะยังมีตุ๊กตาหมีสุดที่รักอยู่
เออหนูน้อย อ๋อ
จริงๆชอบตุ๊กตาหมีอยู่แล้วค่ะแพนจะติดตั้งแต่เด็กๆคือ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่จะซื้อมาให้มันเป็นตัวนิ่มๆค่ะ
อยู่นี้นะคะขอขอเปิดมาดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ ได้ค่ะ
นี่เขามาเป็นหลังเลยนะคะ
ขอชม
นี่
อ๋อนี่นี่นะคะนี่นะคะตุ๊กตาหมี
อ๋อรู้แล้ว
นี่ค่ะนี่
อ๋อแล้วบ้านนั้นล่ะ
บ้านนี้ค่ะบ้านใหญ่
บ้านนี้เป็นบ้านเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อบ้านเสื้อผ้า
อ๋
ใช่
โอ
อโอ้
มีเป็น้ตู้เสื้อผ้าเลยเนาะ
ใช่ก็จะมีมีชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีชุดธรรมดาชุดบิกิ
อุ้ยตายน่ารัก
โอ้ยเขามีไม้แขวนนะเนี่ยอ้าวหลุด
นี่ ชุดไปทำอันนี้ชุดราตรีนี่คือชุดที่มีมีเหมือนกับที่แพนใส่ไปงานจริงๆค่ะ
อ๋อเหรอยังไงแปลว่าต้องไปสั่งตัดอะสิ
ใช่ค่ะ
อ๋อสั่งสั่งตัดชุดของแพนแล้วก็สั่งตัดชุดของหมีนี่
ก็คือ ใช่ค่ะพี่ที่เขาทำชุดให้แพนเขาก็ทำชุดเอ่อให้ตัวเล็กด้วยค่ะ
อ๋อมีชื่อไหมคะเนี่ยมีชื่อไหม
ให้ตัวเล็ก
ตัวนี้ชื่อเซียร่าค่ะ
แล้วตัวตัวนั้น
เซียร่า
ตัวนี้ชื่อเท็ดดี้ค่ะ
อ๋อชุด
แล้วเราเล่นกับใครอะเล่นยังไงเล่น
จริงๆคือแพนแพนกับคุณแม่เนี่ยจะมีอย่างบางชุดเนี่ยค่ะอย่าง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็เล่นเหรอฮะ
แม่แม่ก็เป็นคนเอาเสื้อที่เศษผ้าที่เหลือเนี่ยไปตัดให้แล้วก็เป็นเอาแบบไปให้เขาด้วยค่ะ
โอ้โอ
แล้วเอาไปด้วยทุก้ที่เลยเหรอคะ
แล้วก็ไปแล้วก็ใส่ไว้ในรถค่ะ
โอ
โอ้ใส่ไปในรถ้เนาะโอ้คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย คุณแม่อยู่ตรงนี้ไหมฮะเนี่ย
อยู่ข้างหน้านี่ค่ะ
อยู่
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
คุณแม่เปลี่ยนทรงผมเลยจำไม่ได้
เออคุณแม่เปลี่ยนทรงผมด้วยคุณแม่นี่ดูสวยขึ้นทุกวันเลยนะ เรียกว่าแข่งกับลูกเลย
อืม
แต่ว่าชุดนี้นะคะที่พี่สนใจเมื่อกี้เซฟานหยิบมาพี่ใจชะแวบ บิกินี่บิกินี่
เป็นบิเป็นบิกินี่ค่ะ
ต้องมีตัวอ๋อตัวจิ๊บจอย
เอาบีบิกินี่ด้วยอ่ะแสดงว่าเดี๋ยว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 
นี่ไงตัวจิ๊บจอยจ้า
แปลว่าน้องหมีมีอะไรน้องแพรมีด้วย
ดูดู นี่น้องแพนก็มีสีนี้เลยไหมคะ
เอ่อไม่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 ใช่สีเดียวกันค่ะแต่ว่าคล้ายๆกันค่ะ
ตายน่ารัก จินตนาการเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ฮะ
ของหมีค่ะของหมี
อ๋อค่ะของมี ก็ของมีสิ
ของน้องคนนี้
ชุดนอน
เซียร่าเนี่ยเซียร่า
น้องหมีมั้ย
น่า
ชุดนอน
เออ
รักนะ
มี
เออนะ
เออ
แต่เห็นว่าเล่นน้องหมีอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเวลาทำงานเนี่ยน้องแพนเขาสู้ตายเลยไม่ว่าจะให้ลุยอะไรเนี่ยเขาทำเต็มที่
ขาลุยใช่ไหม
อันนี้ต้องถามเพื่อนร่วมงานจริงหรือเปล่าคะฟาน
จริงครับ
ฮะ
คืออย่างผมลงน้ำลงโคลนลงอะไรเป็นเรื่องธรรมดาเพราะผู้ชายคือเราจะไม่เรื่องมากอยู่แล้ว
ฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วแพนเค้กเขาลงเหมือนกันคือโคลนบางทีมันสกปรกจริงๆไม่ควรจะลงก็ได้ไง
น้องแพนเขาเป็นไงบ้าง อืม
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 stand-in อะไรก็ได้แต่เขาลงเล่นเองเลย
ฮะ
พระเอกของเราลุยกว่านะเพราะว่าเห็นว่าลุยจนถึงขั้นเป็นตากุ้งยิง
ฮะ ฮะ
ฉากเมื่อกี้เนี่ยครับที่
เมื่อกี้เนี่ยนะ
น้องควาย
ใช่ที่ไปเล่นเล่นโคลน
กินคนฉี่ควายเนี่ยนะ
เห็นตอนที่ผมบอกว่าน้องอินยายายา
อ่าอ่า
อย่านั่นคืออย่าสะบัดโคลนเข้าตาพี่ มันเข้าตาไปแล้วใช่เมื่อกี้โดนหน้าเลยเห็นไหมมันเข้าตาไปจาก
เอาคนเข้าตาเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
ตอนนั้น
เออ
เออเออ
แล้วเลยเป็นตากุ้งยิงเลย
ใช่ก็เลย
ทำไมแพนไม่เป็นอ่ะ
แพงเข้าปากอะพี่เห็น
ผมเป็นแบบสิบเอ็ดเม็ดเลย
เฮ้ย
ใช่เยอะมากเลยหยุดไปสามวัน
เจ็ดเมตร
อ๋อ
แล้วผมก็ไปผ่าตา
อืม
เฮ้ย
ข้างหนึ่ง
ถึงขั้นผ่าออกเลยเหรอ
ใช่ครับมันอักเสบสองสองข้างแล้วมันข้างในด้วยครับมันลึกอ่ะ
มันจะเป็นมันจะบวมก่อนใช่ไหม
โอ้โห
เออ
นี่มันใส่ปากคงเป็นนานนะนี่
นั่นน่ะสิเม็ดย้ายใหญ่
นี่บวมนี่บวมจากหน้าเลย
อันนี้ไม่บูม
โอ้ อันนี้เรียกระบาดละ
คางตูมแล้ว
ข้างตูมข้างข้างตูม
ทางชม
ข้างตูม
เออคางตูม
ข้างตูม คุณนี่ก็
เฮ้ยผมเป็นลูกครึ่งไม่ผิด
นี่
ทางทูม
นี่
อ๋อ
สับก็ไม่ค่อยคล่องเลยพูดสับแปลกๆ
เป็นลูกครึ่งเรามี
ตูม
ผม
ข้อ
มันก็ตูม
เข้าใจ
อ้าง
จริงๆอ่ะ
ผมเข้าใจผมเข้าใจนี่ถ่ายละครถ่ายกันไปถ่ายกันมาไม่มีเผลอไปหลงกลิ่นแพนเค้กบ้างหรือไงคุณ
เออ อืม
นี่แพนเค้กนี่เขาเล่นกับใครชอบชอบมีกากกับพระเอกนะเนี่ย
ผมชอบกินแพนเค้กตั้งแต่เด็กครับ
เออ
ก็เลยแบบชินไง
ชินเหรอชินชินชิน
อ๋อ
นะ
คนอื่นเขาอาจจะกินข้าวต้มมัดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชิน นมครกงี้แต่ผมกินแพนเค้กตั้งแต่เด็ก
ไม่ ผมผมผมถามจริงคุณเห็นแพนเค้กสวยไหมสวยไหมน่ารัก
สวยผมเคยดูรายการแบบที่เขาไป
ฮะ
ประกวดมิสอะไรนะ
อืม เอ่อ
อ่ะ
นอเดลเวิลด์
มิสทิฟฟานี่
ไม่ใช่
ใช่
อ่าไม่ใช่
แปลงแปลงมาแล้ว
โมเดลซุปเปอร์โมเดลไทยซุปเปอร์โมเดล
มิ ก็เห็นว่าแบบเออสวยดีคนนี้แบบ
โอ้เป็นไง สวยดีนะ
เขาแบบหุ่นดีสวยอะไรเงี้ย
อ่าโหตอนเขาประกวดเขารวบตึงเงี้ยนะผม
อื ม สวยเลยนะ
ใช่สวยมากสวยมาก
อืม
ว่าแบบ
ตอนแรกพี่นึกว่าเขาตาชี้เพราะเขารวบตึง
ไม่
ไม่ใช่
ตึงมากหาขึ้น
ตอนแรกนึกว่า
ไม่ใช่เอาเป็นว่านะคะกว่าจะมาเป็นผลงานที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะคะแต่ละคัแต่ละซีนก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะเบื้องหลังโหดมากๆเลยอย่างที่เห็นกันไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะมายืนยันว่าละครเรื่องนี้เนี่ยอภิมหาโหด
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อภิมหึมามหาเศรษฐีเหรอ
ไม่ อภิมหามหึมามหาโหด
อภิมหึมามหาโหดอย่างนี้เหรอ
อภิมหึมามหาโหด
โอ้
เดี๋ยวจะโหดกันแค่ไหนสักครู่ค่ะ
ครับ
อุ้ยตายแล้วในเสาเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
ธรรมดาพี่เคยขี่ควายมาก่อนไหม
เออเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ไม่เคยพอ
ไม่เคยเลย
ไหนดู
คุณคุณเหมียวขึ้นไปนั่งปั๊บ
ขับไหลลงมาสิ
ใช่ดิฉันนำก่อน
อ้าวก็พี่เหมียวเหรอคะ
มันจะตามด้วยพี่เหมียวสิ
ถูกต้อง
เห็นแผ่นนี้ตัวไปเป็น
อิจฉามากคนอะไร
ทำไมฮะ
ขาสวย
ขาสวยใช่ไหม
ขอร้อง
ฮะ
การดูแลแย่มาก อ้าวตามีเสน่ห์มากแล้วคิดดูดิว่าดิฉันจะทำใจเกลียดเขาได้ไหมอะ
เออนะ
จำเอาไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกัน วันวันยังหวานอยู่